อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ความรักของชีวิตคู่ของชายหญิงคู่หนึ่ง ดูก็พอรู้นะว่ารุ่นใหญ่นะ
อืม
ที่เห็นในภาพนี้ฝั่งซ้ายคุณผู้ชายเขาชื่อว่าคุณแบรดเดวิส ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือคุณจอร์ดี้สตาโนวิก เป็นคู่รักเป็นแฟนกันนะ
อืม
ยังไม่ได้แต่งงานนะ เรื่องราวเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณจอร์ดี้สตาโนวิกเนี่ย เธอหย่าขาดจากสามีอ่ะ คือเธอมีสามีก่อนหน้านี้นะ แล้วก็หย่ากันมาได้ สี่ปีครึ่ง
อืม
ซึ่งหลังจากหย่ากันมาเนี่ย เธอก็มาคบหาดูใจกับแฟนคนใหม่อย่างแบรดเดวิสเนี่ย ถึงตอนนั้นที่เรื่องเกิดเนี่ย คบกันมาได้ สาม ปีแล้วครับ แล้วเรื่องราวของเธอกับเขามันกลับกลายเป็นไวรัลใน Twitter ที่อเมริกา มีคนรีทวิตกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้งในเวลาแค่ สอง วัน
อืม
เรื่องมันเริ่มจากสิ่งของชิ้นหนึ่งฟลุกและคุณผู้ฟังครับ มันคือแก้วกาแฟ ต้องบอกว่าคุณจอร์ดี้สตาโนวิกอ่ะ เธอสะสมแก้วกาแฟอ่ะ มาตั้งแต่อายุ สิบหก อ่ะ
อ๋อ
จนถึงตอนนั้นที่คบหากับคุณแบรดนี่ก็น่าจะวัยแบบเลขสี่เลขห้าแล้ว แต่ในข่าวเขาไม่ได้บอกอายุที่แน่นอนไว้นะครับ
อือ ๆ
เนี่ยคือเธอสะสมไปเยอะมาก เธอหลงไหลกับการสะสมแก้วกาแฟคือเจอไม่ได้
อืม
เจอนี่คือต้องซื้อเนี่ยเห็นป่ะ มีแบบหลากหลายสไตล์มากนะครับ
เหมือนเธอจะชอบกบด้วยนะเนี่ย
ใช่ป่ะ มันดูมีกบเยอะเนาะ
เออดูมีกบเยอะ
ผมให้ดู เธอบอกว่าทุกใบเนี่ย มันมีเรื่องราวและความทรงจำดีๆ ซ่อนอยู่ คือหยิบขึ้นมาดูก็รู้เอ้ย
อืม
ใบนี้ได้มาตอนอายุเท่านั้น ใบนี้ได้มาจากไปร้านนี้ มันทำให้โมเมนต์ต่างๆ มันเกิดขึ้นมาในความทรงจำอะเนาะ แต่ประเด็นคือในสมัยที่เธออยู่กับสามีเก่าอ่ะ การสะสมแก้วของเธอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาอะเกลียดมาก เขาไม่ชอบเลย และมักจะโมโหทุกครั้งที่เธอกลับบ้าน พร้อมซื้อแก้วกาแฟใบใหม่กลับมา คือในโมเมนต์ผมนะ
อืม
ผมนึกออก คือถ้าเป็นแฟนกันก็คงมี แต่ถ้าตัวอย่างชัดๆเลยคืออย่างอาจจะเป็นคุณแม่เราอย่างเงี้ย นึกออกป่ะ
อา
บางทีเราแบบ เราชอบอะไร แล้วเราแบบซื้อกลับมาบ่อยๆ แล้วแม่จะชอบบ่นอ่ะ โอ้ยเอามามันไม่มีที่เก็บแล้ว
อา
จะเก็บไว้ไหนอีก
เต็มบ้านไปหมดแล้ว <chuckles>
เอ อ ฟีลลิ่งเนี้ย เชื่อว่าทุกคนเคยเจอนะครับผม คือคุณโจดี้กับสามีเก่าอ่ะก็เป็นอย่างนั้นเลย แต่สำหรับคุณแบรดเดวิสที่เป็นแฟนใหม่เนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ พอเขารู้จักและคบหากันมาได้จนครบ สาม ปีเนาะ
อืม
สุดท้ายจอร์ดี้สตาโนวิกเนี่ยก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่อาศัยที่บ้านของแบรด ก็คือมาใช้ชีวิตด้วยกันน่ะนะครับ และเธอคนนี้ก็ได้พบกับสิ่งเซอร์ไพรส์ที่คนรักใหม่เนี่ยเตรียมเอาไว้ให้ คืออะไรรู้ไหมฟลุก ภาพนี้ครับ
อืม
ไวรัลเลย
โอ้โฮ
นี่คือสิ่งที่
เออ
แบรดเดวิสเตรียมไว้ให้แฟนสาวเมื่อเธอย้ายเข้ามาอยู่กับเขาในวันแรก คือเขาทำชั้นสะสมแก้วกาแฟสูงยันเพดานน่ะ
น่ารัก
ให้แฟนของเขาน่ารักเนอะ
เออ น่ารักมาก จะบอกว่าใครที่แบบเป็นคนที่สะสมของอะ แล้วแบบได้อะไรแบบเนี้ย ที่แบบเหมือนชั้นโชว์ หรืออะไรเงี้ย มันจะดีแบบ โอ้โฮ ใจฟูมากอะ
ซึ่งภาพเนี้ยมันเป็นไวรัลขึ้นมาฟลุก เพราะว่าคนที่โพสต์ คนที่ถ่ายและโพสต์เนี่ย คือ
อืม
ลูกสาวของคุณจอร์ดี้นี่เอง ก็คือลูกติดที่เกิดกับสามีเก่า
อ๋อ อืม ๆ
ตอนนั้นเธออายุ สิบเก้า และนี่มีชื่อว่าน้องอนาสตาโนวิก เธอโพสต์ว่าพ่อของฉันโมโหทุกครั้งเวลาแม่เอาแก้วกาแฟใหม่กลับบ้าน แต่แฟนใหม่ของเธอสร้าง
อืม
display ที่กำแพงให้
เออ
นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราอย่าไปเสียใจเวลาเราเลิกกับแฟนน่ะ ต้องมีกำลังใจเราต้องเจอคนที่ใช่ในสักวันหนึ่ง
<chuckles> เออ เด็ดประโยคสุดท้ายเนี่ยแหละ <chuckles>
นี่คือสิ่งที่น้องอานานะครับ ทวีต แล้วมันกลายเป็นไวรัล อ่ะ นี่คือทวีตของเธอนะครับผม หลังจากเรื่องราวมันดังก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์เนาะ แบรดก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงไอเดียในการทำตู้นี้ไว้ว่า
เออ
ผมอ่ะอยากให้จอร์ดี้ได้ชื่นชมแก้วของเธอทุกใบทุกวัน ไม่ใช่แค่เห็นจากการนำออกมาชงกาแฟดื่ม แค่วันละใบสองใบเท่านั้น
อืม
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
คือธรรมดาแล้ว เธอก็คงเก็บแก้วไว้ในชั้นปกติ ตู้กับข้าวธรรมดาในครัว ไม่มีโอกาสได้เห็นมันทั้งหมดหรอก เพราะมันก็คงจะอัดกันแน่นมาก แต่แฟนหนุ่มของเธออะรู้ว่าแฟนรักมากๆ รักในสิ่งนี้และเข้าใจมากๆ เชื่อว่าเธออยากจะชื่นชมมันเต็มตาทุกวันและเธอจะมีความสุข เขาก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาให้ มันคือสิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่มากนะ ในความรู้สึกผม มันคือความเข้าใจกันของคู่รักอะ เออ คือน่ารักมากจริง
อืม มีคนที่ซัปพอร์ตสิ่งที่เรารักอะเนาะ
ๆใช่
ดี
อะไรมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่า คนรักเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นนะเนาะ
อืม
โดยเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็คือคุณแบรดอะเขาเคยมีภรรยาเหมือนกันนะ แต่ภรรยาของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อ
อ๋อ
สามสิบ ปีก่อน
โอ้โฮ
คือตั้งแต่เขายังหนุ่มๆเลยแหละนะครับ
อืม
โดยทั้งจอร์ดี้กับแบรดเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ภรรยาของแบรดเนี่ยยังไม่เสียชีวิตเลย คือเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อือ อืม
จนเวลาผ่านไปก็ห่างกัน แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในปี สองพันสิบห้า เท่านั้นเอง และความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นไวรัลอย่างที่บอกคือมันเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงที่อาจจะแบบมีปัญหาและกำลังจะหย่า หรือหย่ากับคนรักไปแล้วรู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยไม่เจอรักจริงแล้ว ไม่น่าเจอใครละ พอมารับรู้เรื่องราวเนี้ย มันก็รู้ได้ว่ามีคนที่เข้าใจในความเป็นเราเนี่ยรอคอยอยู่เสมอ จงอย่ากลัวนะครับ ที่จะเริ่มต้นใหม่ อ่าเนี่ยคือสิ่งที่เหล่าคนที่ได้เห็น
อืม
ทวิตเตอร์ เขาพูดคุยกัน แล้วก็ให้กำลังใจกัน มันก็เลยเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เป็นไวรัลขึ้นมานะครับ
อืม
ผมอยากให้ดูอีกนิดนึง
ดีมาก
มีพวกคอมเมนต์คนที่มาตอบกับเหล่าทวิตของน้องอานานะ หลายคนน่า น่าน่าสนใจ
อาๆ
นี่ก็บอก
อื้อฮือ
พ่อของฉันก็ทำคอลเลกชันให้คุณแม่เหมือนกัน นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้รับแรงบันดาลใจไปจากเคสนี้หรือเปล่า ก็ไปทำให้เหมือนกันน่ารักเนาะ
เออ
อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะ แล้วก็มีอย่างทวิตนี้เขาบอกว่า โห ฉันชอบเรื่องนี้มาก พ่อฉันนี่ไม่เคยขยับออกจากโซฟาเลย รอให้แม่ทำทุกอย่างให้ตลอด แต่พอ
อืม
แฟนใหม่ของเธอ อ่า พอแม่มีแฟนใหม่ แฟนใหม่ของแม่เนี่ยก็แบบทำทุกอย่างให้ จนแม่เนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดี <laughs> คือแบบ
<laughs>
คือแฟนใหม่เอาใจมากอ่ะ เอาใจคอยดูแล เอาใจใส่ทำให้ทุกอย่างจนแบบ อุ๊ย ชีวิตฉันเคยแต่ดูแลสามีเก่ามา ตอนนี้งงแล้ว
เออ <chuckles>
ไม่รู้จะทำอะไรดี อยู่เฉยๆเลยงงเลย
ทำตัวไม่ถูก <chuckles>
เออ น่ารักนะครับ
น่ารัก
เนี่ย
ๆ
แล้วเรื่องราวของทั้งคู่มันคือแบบ มันคือความรักที่แบบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปียังไม่สายฟลุก
อืม
ก็เราสามารถจะมีความสุข เราสามารถจะเจอคนที่ใช่ได้ อ่ะ คุณฟลุกมาเรื่องของคุณบ้าง
อืม ก็เป็นเรื่องราวของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง ซึ่งเขาไปพบกันผ่านแอป Tinder ก็เป็นแอปยอดนิยมของคนที่ตามหาความรักอะเนาะ หาความสัมพันธ์ใหม่ๆ
อืม ปัดซ้ายปัดขวา
ประมาณนั้น เขาก็คุยกันผ่านทาง Tinder จนแบบ เออ เริ่มถูกใจ เริ่มคบหากัน ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า ก็ได้มาเดตกันครั้งแรก แล้วก็มีการแลกเบอร์ แลกอีเมลอะไรกันอย่างงี้ ก็มีการติดต่อกันว่างั้นเถอะ ลืมพูดชื่อไป คือคุณเจมี่กับคุณแอนโทนี
อืม
คุณเจมี่เป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็คุณแอน แอนโทนีเป็นผู้ชาย สิ่งที่ทำให้คุณเจมี่อ่ะรู้สึกประทับใจแอนโทนีทุกครั้งเลย ก็คืออีเมลที่เขาส่งมาให้เธออะ ชื่ออีเมลเนี่ยมันลงท้ายด้วยเลข หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสาม
อืม
ซึ่งมันเป็นเลขวันเกิดของเธอเอง คือ
อืม
สิบสี่ มกราปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็เขียนเป็นเดือนนำก่อนนะ
อืม
หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสาม เธอก็แบบเออประทับใจ แล้วก็วันหนึ่งก็ได้ไปถามคุณแอนโทนีว่าเออทำไมถึงตั้งชื่ออีเมลอันนี้คือแบบตั้งใจเอาใจฉันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ว่างั้นเถอะ แอนโทนีก็บอกเปล่า จริงๆผมมีวันเกิดวันนี้แหละ สิบสี่ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม วันเดียวกันเป๊ะเลย
อ้าว อ๋อ
เออ เป็นเรื่องบังเอิญ
คือไม่ได้เขียนเอาใจแฟน แต่เป็นวันเกิดตัวเอง
เออ
อืม
ใช่ คุณเจมี่ก็แบบ เออ เฮ้ย หรือเราจะมีโชคชะตาต้องกันบางอย่าง แต่จริงๆอ่ะ วันเกิดเดียวกันน่ะ มันก็เป็นไปได้พอสมควรนะ แต่ถึงจะยากก็เหอะนะ แต่มันก็พอเป็นไปได้ เพราะว่าคนในอเมริกาที่เกิดวันเดียวกันมันมีประมาณ สิบเก้า ล้านคนหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะว่ากันทั่วโลกเลยก็ได้
อืม
พอเขาคุยกันมากขึ้น คุณเจมี่เขาก็เริ่มสงสัย อ้าว ตอนที่เราเด็กๆอ่ะ บ้านที่เราอยู่อ่ะ ก็ไม่ได้ไกลกันมากด้วยนะ เขาก็เลยถามแอนโทนีว่าคุณเกิดที่โรงพยาบาลไหนล่ะ แล้วมันก็แจ็คพอตแตกอีกว่าเขากับเธอเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลเดียวกัน
อืม
วันเดียวกันแล้วโรงพยาบาลเดียวกัน แสดงว่าต้องเคยบังเอิญเจอกันที่ตู้อบใช่ไหม
เออ
ก็เลยถามต่อ
อยู่ในห้องเดียวกันที่เขารวมเด็กในห้องดูแลพยาบาลเด็กอะ เออ
ใช่ใช่
โอ้โฮ
ก็เลยเช็คเวลาเกิดกันอีกทีนึง คุณแอนโทนีเขาบอกว่า เออ ผมมาเกิดตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ
อืม
อ่า ไอ้เจมี่เขาบอกว่า เออ ฉันเกิดตอนเย็น ฉันเกิดตอนหกโมงเย็น ห่างกันแค่หลักชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม โอ้โฮไม่น่าเชื่อ
เขาก็เลยเป็นแบบ ความประทับใจเล็กๆว่าจริงๆ ทั้งเจมี่แล้วก็แอนโทนีอ่ะน่าจะเคยผูกพันกันมาตั้งแต่เกิด แล้วก็แยกย้ายกันไปจนกลับมาพบกันใหม่ แล้วก็กลายเป็นคู่รักคู่ครองกัน
อื้อฮือ
อืม ก็น่ารักดี
นี่ ชื่อเรื่องครับ คุณชีน่าบอกแล้ว ภัทระ เพื่อนข้างตู้อบ <laughs> ฟัง ฟังดูโรแมนติกไหม
<chuckles>
<laughs> น่ารัก
ดูไม่ค่อยนะ <chuckles>
น่ารัก <laughs> น่ารักดีออก <laughs> นะครับผม
เหรอ
อืม นี่
อ่ะ
ลูกถามเจอกันครั้งแรกตอนไหนตอบลูกไปว่าเจอกันตั้งแต่อยู่ในตู้อบ
เอ้ย
<laughs> แหม
ก็เจ๋งดีนะ
ผู้ฟังทุกท่านนี่อารมณ์ดีมาก เออ จริง จริง น่ารักนะ คุณคิดดูมันจะมีสักกี่คนที่เจอกันเกิดโรงพยาบาลเดียวกัน ห่างกันไม่กี่ชั่วโมง แยกย้ายกันไป
อืม
แล้วปัด Tinder แล้วกลับมาเจอกัน แล้วมารักกัน โอ้โห ความเป็นไปได้มัน คือถ้าเราใช้หลักสถิติมันเป็นไปได้ต่ำมากนะ อืม
อืม
Destiny อีกแล้วนะครับ
ครับผม
เออ นี่ พยาบาลบอกวันนั้นยังร้องแข่งกันอยู่เลย <laughs> ผมชอบคอมเมนต์ทุกท่านจังเลย
<chuckles>
ดู ดูอารมณ์ดีทุกท่านเลยนะฮะ